안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงรางวัล Rookie of the Year นะครับที่ตอนนี้มีงานประกาศรางวัลหนึ่งงานได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่า Rookie of the Year ของปีนี้จากรายการประกาศรางวัลนี้นั้นใครที่จะเป็นคนได้ไปในงานประกาศรางวัลนี้นะครับก็เป็นงานที่มีชื่อว่า K Global Heart Dream Awards นะครับครั้งแรกได้จัดขึ้นที่นี่เลยวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมวันนี้เลยนะครับในตอนนี้นั้นก็มีการประกาศออกมาแล้วสำหรับรางวัล Rookie of the Year นะครับในงานประกาศรางวัล K Global Heart Dream Awards ครั้งแรก ศิลปินที่สามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year นี้ได้ไปนะครับมีด้วยกัน สาม วงเลยทีเดียวนะครับเป็นรางวัลที่ปังมากๆ แล้วก็เป็นวงที่ปังมากๆ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในปีนี้นั้น Rookie หน้าใหม่เนี่ยเปิดตัวออกมาอย่างมากมายโดยเฉพาะจากฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปนะครับการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงกันมากๆ และแฟนๆเนี่ยก็ต่างลุ้นกันมากๆเลยว่า Rookie of the Year ของปีนี้นั้นจะเป็นวงไหนที่ได้ไปบ้าง และงานประกาศรางวัลแรกของปีนี้นะครับสำหรับ K Global Heart Dream Awards นั้นก็ประกาศออกมาแล้ว ว่าศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่สามารถคว้าถ้วยรางวัล Rookie of the Year ปีนี้ไปได้ จากงานประกาศรางวัลนี้มีด้วยกัน สาม วงได้แก่ Kep1er IVE แล้วก็ LE SSERAFIM ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม วงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น LE SSERAFIM IVE แล้วก็ Kep1er เอง ทั้ง สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปนี้ก็ต่างมีผลงานที่ดีแล้วก็ผลงานที่ปังออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลย เริ่มกันที่ LE SSERAFIM นะครับที่เดบิวต์มาแล้วก็มีเพลงที่ดังมากๆอย่าง Fearless นั้น ในตอนที่ปล่อยเพลงออกมาจนล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นกระแสมีคนพูดถึงและการเดบิวต์ครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย ผลงานเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับอีกหนึ่งวงนั่นก็คือ Kep1er นะครับถึงแม้ว่าจะมาจากรายการ Survivor แล้วก็ไม่ได้เป็นวงถาวรเองก็ตาม แต่ผลงานและฐานแฟนคลับเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเยอะแล้วก็มีฐานแฟนเนี่ยที่ดีมากๆ และการคัมแบ็กครั้งล่าสุดนี้เนี่ยก็ทำสถิติต่างๆ ไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับสมแล้วที่สามารถคว้ารางวัล Rookie นี้ไปได้ อีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ IVE นั่นเองสำหรับวง IVE เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนนั้นลุ้นมากๆให้เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของ Girl Group Generation ที่ สี่ ที่เพิ่งเดบิวต์มา แต่ว่าสร้างผลงานได้ดีแล้วก็ปังมากๆทั้ง สาม เพลงเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงเดบิวต์เพลงคัมแบ็กเพลงแรกแล้วก็เพลงล่าสุดนี้นะครับ IVE เนี่ยก็ทำสถิติต่างๆออกมาได้ดีมากๆ เรียกว่าสมมงมากๆเลยกับการคว้าถ้วยรางวัล Rookie of the Year ครั้งนี้มาได้นะครับทั้ง สาม วงเนี่ยเก่งกันมากๆ ผลงานปังกันมากๆ และที่สำคัญ สมาชิกในวงทุกคนเนี่ยล้วนแต่มีความสามารถมากๆเลยเช่นเดียวกัน Girl Group Gen สี่ ของเรานั้นเนี่ยผลงานดีกันมากๆ และที่สำคัญนั้นการแข่งขันค่อนข้างสูงเลยนะครับทั้ง สาม วงนี้เนี่ยก็สามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year ประจำปีนี้ของงานประกาศรางวัล K Global Heart Dream Awards ประจำปี สองพันยี่สิบสอง มาได้แล้ว ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ สาม Rookie Girl Group นี้กันนะครับทุกคนใครชอบวงไหนกันมากที่สุด หรือว่าใครเป็นแฟนคลับของวงไหน มาร่วมแสดงความคิดเห็นมาร่วมยินดีกันได้เลยนะครับรวมไปถึงใครที่ติดตาม K-pop แล้วก็รู้จักทั้ง สาม วงนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์ยินดีกับทั้ง สาม วงกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วแวะมาอัปเดตเรื่องราวของงานประกาศรางวัล รวมไปถึงรางวัล Rookie Award นะครับที่หลายๆคนนั้นลุ้นกันในตอนนี้งานประกาศรางวัลแรกก็ได้ประกาศออกมาแล้วถึง สาม วงเลยที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ มารอดูกันต่อไปดีกว่านะครับว่างานต่อๆไปนั้นใคร วงไหนจะสามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year ของปีนี้ไปได้มารอติดตามกัน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง